มีถือปืน ถือพร้าถือมีด มีการนั่งแล้วก็ มองแล้วก็ อ้าปาก เคี้ยวฟันใส่ มีหันหลัง มียืน มีกระโดด มีการทำท่ามือชก มีถือแคนก็มี ก็มีถือคล้ายหาบ มีกอดกัน มีขี่รถ นี่ก็ อันนี้มี คล้ายๆเป็นถือ ปากกา น่าจะเป็นลักษณะของวง อบายมุข สุขเพราะชอบนะ อบายมุขสุขเพราะชอบ อบายมุขสุขเพราะชอบ น่าจะเป็นคล้ายๆวง การเล่นอะไรสักอย่าง การพนัน ขันต่อสักอย่าง อันนี้ก็จะมีลักษณะเป็น คล้ายผู้ที่ มีเป็นสุนัข มีบัลลังก์อยู่ เป็นคล้ายๆเป็นอาหังการ มีถือพระถืออะไรถือ นี่เป็นอุบายทั้งหมด อุบายทั้งหมดมีการเล่น มีการละเล่น มีกลองมีสารพัด แล้วก็มีรถยนต์ อันนี้ก็คือเป็นอุบายน่าจะกล่าวถึงอนาคต อนาคตก็ปัจจุบันนี้ณปัจจุบันตัวนี้แหละ มีทั้งรถยนต์มีทั้งอะไรในสารพัด นี่คือวงอุบาย สิ่งที่มนุษย์ เป็นในปัจจุบัน อันนี้น่าจะเป็นพุทธทำนายที่ท่านได้ทำไว้ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันนั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆอันนี้ก็คืออยู่ในวง พญาราชสารก็คือช้าง นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆท่านน่าจะได้ล่วงรู้ถึง อนาคตว่าความเป็นมา อันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆเป็นเครื่องบิน เครื่องบินหรือยานอวกาศอะไรสักอย่าง ดีมากอาตมาชอบมาก ชอบมากเลยตรงนี้ มันเป็นหลักธรรมที่ ให้เราได้เห็นถึง ความคิดมนุษย์ได้เห็นถึงอารมณ์ของมนุษย์ เป็นเหมือน สัตว์เดรัจฉานนะ เป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่า ก็ใช้เป็น รูปสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่ามีเขี้ยวนะมีเขี้ยว มีความ พยาบาท มีความพยาบาทอาฆาตแค้นอะไรต่างๆนี่แหละเบียดเบียน นะ สวยมากสวยมาก มีแบบหันหลังด้วย หันหลัง ยกขาขึ้นแล้วก็หันหลังมอง อันนี้ก็หมาเห่าช้าง สุภาษิตโบราณ หมาเห่าช้างสุภาษิตโบราณ ให้อ่านเป็นภาษาภาคอีสาน หมาเห่าช้างกระตามซาง ให้อ่านเป็นภาษาภาคกลางหมาเห่าช้างช่างเถอะ ปากหมา ปากหมาเอาแต่ สายสาดสายตา สีเบิงหมากับช้าง หมากัดช้าง ขาแล้ว แต่ดวงชะตาจะดูหมากับช้างหมากับช้างขาหลัง คงไม่ หลังหากสิจง หมาจอกมาเห่าช้างเป็น หน้า นายสะอางท่านเอ่ย สำนักงานพุทธ หนองคาย